วัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัยลำเพลิน Official หลังจากที่เราเดินทางมาตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีมาฮอดอำเภอสนมนะครับ แต่ว่าเราก็เติมพลังก่อนนะครับผม วันนี้จะมาอ่าอ่าแนะนำนะครับผม แนะนำอ่าคนคนขับใหม่นะครับ เพราะว่าเสี่ยบี้แกลาไปทำงานแล้วนะครับผม สวัสดีครับพี่เลินครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง มาครับแทนอันเสี่ยบี้แล้วหลังเสี่ยบี้แล้วไปเฮ็ดเวียกครับ อยู่ได้อยู่ดอกเนาะเออ
อยู่ได้ครับผม
แจ๋วแจ๋วอยู่ไปนำกันนี่ล่ะ <coughs> โอ้ย
อยู่ได้ครับเจ้านายใจสปอร์ตครับ
เออคือว่าใจสปอร์ต
<laughs>
คือรู้ว่าใจสปอร์ตข้อยขี้ถี่คือหยังนี่ <laughs> ตอนนี้ก็ขับมาประมาณสองร้อยโลแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
ฮอดงานแล้วครับ แล้วก็มาพามากินข้าวเนาะไก่ย่างครับส้มตำแต่ว่าคิวบ่ทันว่างครับขายดีมากๆเลยครับ
มีร้านเดียวเนาะ
มาแต่ไสเกาะมาแต่ระยอง
ครับ
เคยพ้อกันแล้วเนาะเทื่อหนึ่งเนาะเอาพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้พี่เลินด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พี่เลินด้วยให้อยู่นานๆนะครับเพิ่นสิว่าอั่นคือลำบากแท้น้อหมอลำเพิ่นสิว่าล่ะอา
ครับผม ผมก็ว่าจะอยู่นานๆจนเขาไล่หนีหมดแล้วครับ
เออท่าเบิ่งท่าเบิ่งเบิ่งกันไปยาวยาวอยู่อยู่ให้ได้ก่อนค่อยอยู่ยาวว่าซั้นมาแล้วครับ เอาข้าวเหนียวมานำเด้อครับสองอู้เอาเลยเอาเลยข้าวเหนียวด้วยสองชิมก่อนอันดับแรกต้องชิมพู้นน่ะมากินอาหารว่างก่อน
เอาเลยครับ
อืมบ่ได้กินง่ายดอกอืมไก่อร่อยเนาะแดดร้อนพี่น้องไม่หนาวครับ
เมื่อคืนก็หนาวดีแล้ว
แต่มันจะหนาวกลางคืนนะแม่โดมเลาก็คุยดีเด้อแม่โดมเนาะ
โอ้คุยดีครับเมื่อคืนเที่ยวมาคุยกับผมหลายรอบแล้ว
อืม ขึ้นรถ พ่อ อืม ข้าวมาอีกสอง อืม มาพี่น้องมา อร่อย ส้มหมู อ่า กับหม่ำนำแม่โดมหลายหลาย ก็เอามาฝาก อื้อ จับจับ เออ อืม กินเฮา
โอ้มื้ออื่นเงาะน้อยก็ได้ขึ้นนำเลยดิเนาะ
ฮะ
มื้ออื่นเงาะน้อยก็ได้ขึ้นมาเด้อ
ว่า ขี่เหล้าได้บ่น่ะ
<laughs>
บ่น่ะ อืม แซ่บนะเนาะ
ครับ
ส้มตำอร่อยมาก แล้วปีใหม่กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินเป็นบ่อาหารอีสาน
ผมกินแต่อาหารอีสานแหละครับ
บ่
ผมก็อีสานเลยล่ะ <laughs> จะไปอยู่ประเทศไทยซื่อ
อืม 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 น่ะ สดกินเลย
อ่ากับข้าวไหม
หืม
ผมกินกับข้าวบ่หลาย กินกับข้าวบ่หลายผมกินข้าวหลาย
อืม สุดยอด อร่อยมาก ผักคาอยู่ อืม จริงๆ
อืม ผักเขาอยู่เทิงรถ
อร่อยพอแล้ว พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ